นี่นะครับผมเจ้ากูวางครับผมไส้ทีเด็ดเลยครับผม ตัวรักครับผม ครับผมนี่เมียก็เหลือมไก่อยู่ลาวนะครับผม คิวจองก็ เคลียร์กันไปหมดแล้วครับผมเหลือยังอีกเจ้านึงครับผม กำลังปอนอยู่ ขายไปกับเกือบสิบชุดแล้วครับผม กับแม่กูวาง นี่ถ้าใครจองก็ใครแล้วพร้อมล่วงไว้ให้มือปืนฟักนะครับผม ลีลาสุดยอดครับผมหางตุกลวดยางเบิ้ลด้วยครับผม ตัวหลักอีกตัวครับผมตัวนี้ ลีลาดีๆเลยครับผมตัวนี้ ราคาก็ยิกไอเป็นสองหมื่นนะครับผมแต่ครับ ไม่ใกล้ครับผมไม่ปล่อย ก็เก็บไว้ทำพอพันนะครับผม ไว้ได้เล่นกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่มาเลยเดี๋ยวจุดหน้าจะใส่แม่มาดำก็ไปแท็กซี่ครับผม ใส่แม่มาดำเลย เอาไว้ ขู่อ่างมั่งโป้นขู่มั่งวิ่งขู่มั่ง ตัวหลักเลยครับผมตัวนี้นะครับผม นี่ถ้าใกล้มันไปซ่องเบิ้ลก็จบเลยแต่ก็ไม่ได้ถ่ายยัด นี่กัดฟันเลยจริงครับผม ไม่ใกล้ ครับเผื่อใครสนใจนะครับผม นี่เมียกำลัง ควักอยู่ซ่องลูกนะครับผมปลอมลวงครับผม เมียกูอ้างเหมือนกันนะครับผมแต่ไม่รู้จะอ้างสักเท่าไรนะครับผม ไปลุ้นกันแต่ว่า กล้องจริงกล้องชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ไม่ออกหรือว่าออก ได้ตัวของผมยอมไม่ส่งนะครับผม ไม่ให้เสียชื่อแน่นอนครับผมไม่มีคำว่าอีก๊อปลูกตัวอื่นมาให้ไม่มีคำว่าอีก๊อป เอาลูกคู่อื่นมาให้นะครับผม ตัวนี้ ลีลาสุดเบอร์เลยครับผมตัวนี้ผมบอกไง แต่ผมไม่อ่านเอาออกต่อกันนะผมบ่ได้เลยต้องตามตัวก็เก็บไว้ตามบ่อปั้นกลัวว่า อีเดี๋ยวมีอันเป็นไปอะไรเลยครับผม ผมบอกเพื่อใครที่ว่ารอคิวอยู่นะครับผมลืมลืมใครมั่งกะ ตอนนี้คิวลืมว่างแล้วนะครับผมเคลียร์กล้องวีเบาคิวเดียวก็ เสร็จแล้วนะครับผม โอเคนะครับผม กันเดือดสกิดติดต่อมาได้นะครับผมควัก กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับผม เนี่ยได้คอมเมนต์มาคุยกันมั้งนะครับผม ครับสวัสดีครับผม กับผมนี่ลูกกะเทปลอมทรงนะครับผม นี่จุดนี้จองมาแล้วนี่ก็ ปีจาก สุพรรณบุรีครับผมนี่โคหนึ่งโคนะครับผม ใครสนใจติดต่อมาเลยนะครับผม ครับสวัสดีครับ ครับผมก็มาต่ออีกหนึ่งครับผม <laughs> อีจอบครับผม นี่ก็ลูก จุดลังเพื่อนนะครับผมพร้อมที่จะส่งให้ผีเบานะครับผม สองตัวครับผมสวยๆครับผม ใคร สนใจ จะกิดมาเลยนะครับผม เด็ดเด็ดกับโคนี้เด็ดเด็ดจริงๆครับผม เดี๋ยวเสร็จจากจุดนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นแม่มาดำนะครับผม เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นแม่พันธุ์แม่มาดำเลยนะครับผม โอเคครับผมครับ ครับสวัสดีครับ